อัตตาและอนัตตา โดยหลวงปู่เทสก์ เทศรังสี ปุจฉา ท่านอาจารย์สอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตา หาสาระมิได้ แล้วใครเล่าเป็นผู้ทำ และใครเล่าเป็นผู้รับกรรมที่ทำลงไปแล้วนั้น วิสัชนา ปัญหานี้ดีมาก ปัญหานี้เป็นปัญหาโลกแตก คือว่าถ้าปัญหานี้เกิดขึ้นในสังคมใด แล้วสังคมนั้นจะต้องทะเลาะกันให้ได้ ถ้าเข้าใจว่าอนัตตาเป็นของไม่มี สูญเปล่า ฝ่ายแย้งว่ามี ก็จะชี้ลงไปว่า ผู้ซึ่งพูดว่าอนัตตาอนัตตาอยู่นั้น ถ้าไม่มีแล้วนั้น คืออะไร พร้อมกันนั้น ก็ยัดหมากแดงให้เลย อีกฝ่ายที่เห็นเป็นอนัตตา ก็ไม่เบาเหมือนกัน ศอกกลับชุลมุนกันไปเลย เพราะศอกมันเป็นอนัตตา บอกห้ามไม่ได้ อย่างนี้แลอนัตตา ที่เข้าใจว่าเป็นของไม่มีตัวตนสูญเปล่า ได้เคยมีมาแล้ว ถ้าเห็นว่าอนัตตาเป็นของมีอยู่ แต่หาสาระในนั้นไม่ได้ แล้วก็หมดปัญหา เพราะทุกๆคนพากันเห็นของมีอยู่ด้วยกันทั้งนั้น แต่จะเอาอะไรมาเป็นสาระในของที่มีอยู่นั้นไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้ แม้แต่คนเราเกิดมาก็เป็นเพียงมายาเท่านั้น ต่างคนต่างมาก็พากันมาเล่นกีฬา เดินกันไปคนละแต้มละฉาก พอจบเกมแล้วก็ปิดฉาก ก็คือเข้าโรง จบกันไปที คนใหม่เกิดมาก็พากันเล่นเกมเดิม ฉากเดิมนี้ต่อไปอีก ไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักสิ้นสักที คราวนี้มาพูดถึงเรื่องปัญหาที่ว่า เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตา แล้วใครเล่าเป็นผู้กระทำกรรม และใครเล่าเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น ดังได้อธิบายมาแล้ว ถ้าอนัตตาแปลว่า ไม่มีตน ไม่มีตัว เป็นของว่างเปล่าแล้ว ผู้พูดก็ไม่มีเสียง ผู้รับฟังก็ไม่ได้ยิน แล้วใครและอะไรจะไปกระทำกรรมนั้นๆ เมื่อไม่มีใครทำกรรมแล้ว กรรมจะเกิดมาได้อย่างไร และใครจะเป็นผู้ไปรับกรรมนั้นๆ ก็ย่อมไม่มีเช่นเดียวกัน แล้วทำไมจึงต้องมาพูดอนัตตาอนัตตากันอยู่เล่า พูดของไม่มีนี้ มันชักจะเลอะกันไปเสียแล้ว ปัญหาเกิดจากความคิด ความเห็นอันมีมานะสนับสนุน มันอาจเลยขอบเขตไปได้เหมือนกัน หลักอนัตตาในทางพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยปัญญาอันชอบ พระองค์มิได้ตรัสว่าอนัตตาเป็นของไม่มีตนมีตัว เป็นของว่างเปล่า พระองค์ตรัสว่า ตนตัวคือร่างกายของคนเรา อันได้แก่ขันธ์ทั้งห้านี้ มันมีอยู่แล้ว แต่จะหาสิ่งที่เป็นสาระในขันธ์ห้านั้น มันไม่มี ดังนี้ต่างหาก เบื้องต้น ดังพระองค์สอนว่า ตนแล เป็นที่พึ่งของตน หรือการชนะตนแล เป็นของดีเลิศ ดังนี้เป็นต้น เมื่อจะสอนผู้มีปัญญา พอสามารถจะคิดค้นหาตัวตนที่แท้จริงนั้น คืออะไร จึงให้หยิบยกเอาตนคือขันธ์ห้านี่แหละ ขึ้นมาพิสูจน์ว่า อะไรแน่เป็นตัวตนของเรา ดังในอนัตตลักขณสูตร ที่พระองค์ทรงสอนพระปัญจวัคคีย์ภิกษุทั้งห้า ทำนองตามปัญหาสรุปใจความ เป็นภาษาไทยของเรา ว่า รูป คือตัวของเรา ที่เราถือกันว่า ตัวตนเราเขานี้นั้น แท้จริงแล้วมิใช่ของเรา เพราะมันบอกมิได้ ไม่อยู่ในบังคับของเรา เช่น ห้ามมิให้มันแก่ มันก็แก่อยู่เรื่อยๆ ทุกวินาที ทุกนาที แล้วพระองค์ทรงรับสั่งว่า พวกเธอทั้งหลาย พากันสำคัญในรูปนั้นอย่างไร มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุเหล่านั้นทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า แล้วพระองค์ทรงตรัสว่า สิ่งใดไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ หรือเป็นสุข ภิกษุเหล่านั้นทูลว่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า แล้วพระองค์ตรัสว่า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ จึงให้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงของมันเสียว่า สภาพของขันธ์ มันหากเป็นจริงตามสภาพของมันอยู่อย่างนั้น จึงไม่ควรไปถือเอามาเป็นเรา เป็นของเรา ดังนี้ จึงแสดงให้เห็นชัดเลยว่า อนัตตาจึงไม่ใช่ของไม่มี คือแสดงว่ามีอยู่ แต่ของนั้นมันไม่มีสาระ เมื่อผู้ใดเข้าไปยึดเอามาเป็นตน จึงได้รับความทุกข์ ดังพระองค์แสดงให้แก่โมคราชฟังว่า ท่านจงพิจารณาโลกนี้ ให้เห็นเป็นของว่างสูญเปล่าก็ดี ก็คงแสดงถึงของมีอยู่ คือโลกนั่นเอง แต่ให้พิจารณาเป็นของว่างเปล่า จากการเข้าไปถือเอามาเป็นตัวเป็นตน เท่านั้นเอง ฉะนั้น เมื่อจะสรุปให้สั้นๆแล้ว เมื่อผู้ที่ยังยึดอนัตตาอยู่ พระพุทธองค์ก็สอนให้ประกอบภารกรรม เพื่อประโยชน์แก่อัตตา โดยทางที่ชอบที่ควรไปก่อน จนกว่าผู้นั้นจะเห็นชัดแจ้งด้วยตนเองว่า สิ่งที่เราถือว่าอัตตาอยู่นั้น แท้จริงแล้วมิใช่อัตตา มันเป็นแต่เพียงมารยา หรือของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ก็แล้วแต่ แล้วพระองค์จึงสอนอนัตตาที่แท้จริง พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่ทนต่อการพิสูจน์ เพราะมีเหตุผลให้พิสูจน์ได้ นักแสดงโขน นักแสดงลิเก และละครอาชีพ ใครๆก็รู้อยู่แก่ใจทุกคนว่า เรื่องที่เขาแสดงนั้นมิใช่เป็นของจริง เขาสมมุติขึ้นมาพอเป็นมารยาเท่านั้น ถึงขนาดนั้นก็ตาม ยังสามารถเร้าใจของผู้ที่ยังถืออนัตตาอยู่ เมื่อเข้าไปดูแล้ว ถึงบทโศก เขาก็เป็นทุกข์ตามบทถึงกับร้องไห้ก็มี เวลาถึงบทน่าเพลิดเพลิน ก็หัวเราะจนท้องคัดท้องแข็งก็มี แต่สำหรับท่านผู้รู้มารยา และสิ่งที่ไม่ใช่มารยาแล้ว ท่านก็เฉยเฉย พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาว่า ความสุขไม่มีในโลกนี้ มีแต่ทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไป ทุกข์อันนี้เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วทุกข์อันนั้นก็ดับไป ทุกข์ใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีก เมื่อเห็นตามความเป็นจริงนี้แล้ว ก็หมดเรื่อง ไม่ต้องไปขอความสุขจากใคร สมบัติที่มนุษย์ต้องการ ไม่ทราบว่าจะกอบโกยเอาไปถึงไหน ได้มาก็เพียงแต่เอาเลี้ยงชีวิตเท่านั้น เลี้ยงชีวิตให้นานตายหน่อย นั่นล่ะ ประโยชน์ของมนุษย์สมบัติ มีเพียงแค่นั้นแหละ